สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชายส่งลำไยมาให้หนึ่งกล่องใหญ่ เราจะทำอะไรทานกันดีคะ ทำข้าวเหนียวเปียกลำไยแล้วกันค่ะ เอาลำไยมาเด็ดเอาก้านออก ใช้ลำไยทั้งเปลือกอยู่ที่เจ็ดร้อยกรัม ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ สักสองสามรอบจนน้ำใสสะอาด ถ้าหากว่ามีขั้วติดมาก็เอาออกให้หมดนะคะ แล้วก็พักไว้ค่ะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ ทีนี้ก็มาแกะลำไยค่ะ ถ้าหากว่าเรามีที่แกะลำไยก็ใช้ที่แกะนะคะ แต่ถ้าไม่มีใช้ช้อนแกงแบบนี้ค่ะ ใช้ที่เนื้อบางหน่อยจะได้แกะได้ง่าย แล้วก็ผ้าสะอาดค่ะ ซักแล้วก็บิดน้ำให้สะอาดเตรียมไว้ สำหรับเช็ดมือเช็ดช้อน เราจะแกะโดยหงายช้อน เอาปลายช้อนงัดเปลือกตรงขั้วออก แล้วคว่ำช้อนลงค่ะ เสียบปลายช้อนเข้าไปตรงขั้ว แล้วก็หมุนช้อนให้รอบเมล็ดเลย งัดเอาเมล็ดออก ใช้ปลายช้อนฉีกเปลือกให้กว้างหน่อยค่ะ แล้วก็เอาปลายช้อนงัดเอาเนื้อออกมา เราก็จะใช้ปลายช้อนทั้งหมดนะคะ โดยที่มือเราจะไม่สัมผัสกับเนื้อลำไย เราทำแบบนี้เพราะว่าแกะเสร็จแล้วเราก็จะไม่เอาลำไยไปล้างน้ำอีกแล้วค่ะ จะใช้แบบนี้ได้เลย จะได้ไม่เสียรสค่ะ เสร็จแล้วเอาลำไยไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาพักไว้ค่ะ ละลายแป้งเท้ายายม่อมสามช้อนโต๊ะ กับน้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะ เพราะแป้งเท้ายายม่อมละลายช้าต้องเตรียมไว้ค่ะ เตรียมน้ำตาลทรายขาว สองร้อยห้าสิบ กรัม เตรียมข้าวค่ะ เป็นข้าวสารข้าวเหนียว ใช้ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัม อันนี้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ จะเป็นกลางเก่ากลางใหม่ ข้าวเก่าหาซื้อยากมากเลยค่ะ ซื้อมาสองร้านเป็นข้าวกลางปีเหมือนกันเลย อันซ้ายจะดูขาวกว่านะคะ ส่วนอันขวานี่จะเหลืองกว่า จะใช้อันขวาค่ะ เพราะว่าเก่ากว่า ข้าวเก่าสีเขาก็จะเหลืองเข้มขึ้นเข้มขึ้น เอาข้าวมาล้างน้ำ ล้างสักสองสามรอบค่ะ จนน้ำใส ได้แล้วค่ะ ใส่กระชอนพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ เสร็จแล้วก็ตั้งหม้อได้เลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิลิตร ใส่ใบเตย สองสาม ใบ แล้วก็ผูกให้เป็นโบ ก่อนใส่ขยำหน่อยค่ะ กลิ่นจะได้ออกเยอะๆ น้ำเดือดแล้วเอาข้าวใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วเราก็ต้องคนนะคะ เพราะว่าข้าวเย็นกับก้นหม้อร้อน ข้าวจะติดก้นหม้อค่ะ ต้องคนให้ข้าวหลุดออกมา น้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็เบาไฟลงค่ะ ให้เป็นไฟกลางค่อนอ่อน ตอนนี้ก็คนเป็นระยะระยะนะคะ เราจะใช้เวลาต้มข้าวไม่นานนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงแปด นาที ประมาณนี้นะคะ แต่ยังไงก็ต้องดูเม็ดข้าวเป็นหลักค่ะ คอยตักเม็ดข้าวขึ้นมาดูค่ะ ต้มแค่ให้เม็ดข้าวสุกใส แค่นั้นก็พอค่ะ ไม่ต้องให้บาน คอยตักข้าวขึ้นมาดูบ่อยๆนะคะ ไม่ปล่อยให้บานนะคะ ใกล้จะได้ที่แล้วเอาไปเตยออกค่ะ ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ อันนี้ข้าวสุกใสดีแล้วค่ะ เรารีบใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายจะไปล็อกไม่ให้เม็ดข้าวบานต่อ แล้วก็ใส่น้ำแป้งต่อเลยค่ะ เราใส่แป้งเท้ายายม่อม เพราะว่าแป้งเท้ายายม่อมจะมีความเหนียวคงทน ไม่คลายตัวง่าย แล้วก็ให้ความวาวดูน่าทานค่ะ น้ำแป้งสุกข้นดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ลำไยลงไปเลยค่ะ ใส่ลำไยลงไปแล้วก็คนให้ผสมกัน เสร็จแล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ ลำไยจะได้กรอบๆ แต่ถ้าอยากให้เก็บได้นาน ต้มต่ออีกสักหนึ่งนาทีก็ได้ค่ะ ก็จะได้ข้าวเหนียวเปียกลำไยหน้าตาประมาณนี้นะคะ น่าทานมากค่ะ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาทำกะทิราดต่อ เราผสมแป้งข้าวเจ้ากับน้ำ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็อันนี้พักไว้ก่อนนะคะ ทำน้ำกะทิราดค่ะ โดยใช้หัวกะทิ อันนี้เป็นกะทิกล่องนะคะ ใช้กล่องขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วเราเติมน้ำลงไปอีก ห้าสิบ มิลลิลิตร เป็นทั้งหมด สามร้อย มิลลิลิตรค่ะ อันนี้เรายังไม่ยกหม้อขึ้นตั้งไฟนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมเกลือป่นค่ะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำแป้งที่เราผสมไว้ค่ะ ใส่ลงไป ที่ให้ผสมน้ำแป้งก่อนก็เพราะว่าถ้าเราเอามาใส่ในหัวกะทิเลย แป้งจะละลายยากค่ะ ถ้าหากว่าเราละลายไม่หมด จะทำให้กะทิเนื้อไม่เนียน
ไปหาลุงเสกวิน
เสร็จแล้วยกขึ้นตั้งไฟ
ลุงเอาอธิบาย
คอยคนตลอดนะคะ
เพราะว่าไปโรงพยาบาลแต่คืนที่สองแต่ไป
ไม่งั้นแป้งสุกแล้วจะจับตัวนอนก้นหม้อ คนสักพักหนึ่งค่ะ จนหัวกะทิเดือด ก็ยกลงพักไว้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวเหนียวเปียกลำไยน่าทานมากๆเลย นี่ค่ะ ทำแล้วข้าวไม่บานมาก ยังเป็นเม็ดอยู่ แต่ถ้าทิ้งไว้เขาก็จะบานต่อได้อีกนะคะ ทำแล้วก็ไม่ควรเก็บไว้นานค่ะ ทำแล้วก็ควรจะทานเลย แต่ถ้าชอบทานแบบเม็ดข้าวบานก็ไม่เป็นไรค่ะ ตัวลำไยเป็นลำไยสีชมพู จะเนื้อกรอบหวานพอดีค่ะ ส่วนตัวกะทิก็จะมันเค็มพอดี ราดกะทิเยอะๆหน่อยค่ะ ตัดรสกันได้ดีมากเลย วันนี้คุณนายเข้าครัวเสิร์ฟข้าวเหนียวเปียกลำไยแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ คลิปหน้าทำอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ